ทันข่าวพระค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยช่วงเย็นนี้กันดีกว่านะฮะผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับฟุตบอลไทยเย็นนี้ ตำนานแชมป์โลกฝรั่งเศสบินโชว์เพลงแข้งที่เวียดนาม โดยกันนี้ทาง วี เอ็น Express นะผมสื่อของเวียดนามรายงานมาว่า ตำนานทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์ฟุตบอลปี หนึ่งเก้าเก้าแปดจะเดินทางมาแข่งขันแมตช์พิเศษที่ประเทศเวียดนามในปีหน้านะฮะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังได้รับคำยืนยันจากทางนิโคลัส วานเนเร่นะฮะเอกอัครราชทูตของฝรั่งเศสประจำเวียดนามในการประชุมหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและก็การท่องเที่ยวนะฮะเวียดนามซึ่งทีมชุดนี้อาจจะมาแบบไม่ยกทีมแต่จะนำโดยดิเย่เดชอง โลบรอง บรอง ฟาเบียง บาสเกต มาเชล เดอไซยี่คริสติยอง การอมเบอร์และคนอื่นอีกมากมายนะฮะ นอกจากนั้นทางมิเชล พาริตินีนั้นอาร์เซน แวงเกอร์ นิโคล่า อาเนลกา ปาทิก เอฟรา ชองปีแอร์ ปาแปง ก็จะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติฝรั่งเศสชุดนี้จะเดินทางมาทำการอุ่นเครื่องกับทีมออลสตาร์เวียดนามทางด้านคานเหงียนงอกเทียนนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวเวียดนามนั้นเผยถึงเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวว่าฟุตบอลฝรั่งเศสเป็นฟุตบอลที่เล่นได้อย่างสวยงามและกีฬาของเวียดนามโดยเฉพาะฟุตบอลที่ได้พัฒนาประสบความสำเร็จอย่างมากมายและก็ประทับใจในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ฟุตบอลทีมชาติเวียดนามโฟกัสไปที่การแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย ซึ่งการที่สตาร์ชั้นนำของฝรั่งเศสเดินทางมาเยือนเวียดนามจะมีส่วนร่วมในการช่วยยกระดับแรงบันดาลใจของผู้เล่นและก็แฟนบอลชาวเวียดนามอีกทั้งยังเป็นการสร้างโอกาสที่ดีแสนพิเศษนะฮะให้กับบรรดานักเตะนอกจากนั้นการมาเยือนครั้งนี้ เป้าหมายหลายประการนะครับรวมถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ทางการทูตวัฒนธรรมและก็เศรษฐกิจระหว่างสองประเทศส่งเสริมภาพลักษณ์ของเวียดนามและก็สนับสนุนการพัฒนาฟุตบอลเวียดนามให้ยกระดับมากยิ่งขึ้นครับ อ่านะผมเป็นว่างานนี้ฮะทีมชาติฝรั่งเศสตกลงว่าจะมาอุ่นเครื่องนะฮะที่ประเทศเวียดนามซะอย่างนั้นในช่วงปีหน้าเดี๋ยวเรามารอดูกันต่อไปนะผมว่าจะเป็นเช่นไรครับในฉาพวกเขาจริงๆเลยนะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เอาสักหน่อยก็แล้วกันเปิดรายได้อุ้มเจมุ้ยรับอู้ฟู่ในศึกเจลีกงานนี้เจได้รับน้อยที่สุดโดยงานนี้เว็บไซต์ ซ็อกเกอร์มันนี่ ดอท เน็ต ของญี่ปุ่น ออกมานำเสนอเงินเดือนนักเตะในฟุตบอลเจลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบ จำนวน ห้าร้อยหกสิบหก รายจากทั้งหมด สิบแปด สโมสรที่ลงทะเบียนในช่วงเล็กแรกที่ผ่านมาโดยนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยต่อปีสูงสุดอย่างที่ราบอย่างทางด้านของอันเดรส อิเนสตาการที่ดีกรีทีมชาติสเปนของสโมสรฟุตเซลโกเบรับค่าเหนื่อยปีละ สามพันสองร้อยห้าสิบ ล้านเยนหรือประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยค่าเฉลี่ยอายุผู้เล่นเจลีกช่วงเล็กแรกนะผมอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ดแปด ต่อปีเงินเดือนเฉลี่ยทั้งลีกอยู่ที่ สาม สี่จุดสี่หก ล้านเยนหรือประมาณ สิบจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาทต่อปีต่อคนนะฮะซึ่งโดยเว็บไซต์ดังกล่าวได้เปิดเผยข้อมูลตัวเลขของนักเตะไทยสามรายในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันยี่สิบ ประกอบไปด้วยข้อมูลของชนาธิปสงกสินธีราทรบุญมาทันและก็ธีรศิลป์แดงดาโดยอัตราค่าเหนื่อยต่อปีในหมวดหมู่ของผู้เล่นเจลีก ห้าร้อยหกสิบหก ราย ล็อตแรกตามสัญญาที่ระบุเอาไว้ในข้อมูลการว่าจ้างนั่นเอง โดยโกอุ้มนะผมธีราทรบุญมาทันรับค่าเหนื่อยจากโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไปละประมาณ ห้าสิบ ล้านเยนหรือประมาณ สิบสี่จุดหก ล้านบาทเศษเท่ากับธีรศิลป์แดงดาของทางชิมิสึเอสเพาที่รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านเยนต่อปีเช่นกันซึ่งทั้งคู่รับเงินเดือนในเรทอันดับที่ แปดสิบแปด ร่วมของเจลีกส่วนเจ้าเจชนาธิปสงกสินที่เป็นดาวเด่นของทางคอนซ่านะฮะรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ปีละประมาณ สี่สิบ ล้านเยนหรือประมาณ สิบเอ็ดจุดหกแปด ล้านบาทเศษนั่นเองส่วนค่าจ้างต่อปีของสโมสรในนักเตะไทยทั้งสามรายนั้นหากคำนวณรายได้รายรับนะครับเป็นรายเดือนธีราทรบุญมาทันรับเดือนละ หนึ่งจุดสองสอง ล้านบาทธีรศิลป์รับเดือนละประมาณ หนึ่งจุดสองสอง ล้านบาทและก็ชนาธิปสงกสินรับเดือนละ เก้าจุดเจ็ดสี่ แสนบาทนะฮะซึ่งเงินก้อนดังกล่าวนั้นไม่รวมโบนัสแมตช์ชนะ และก็เงินพิเศษอื่นอีกมากมายครับโอ้โหนะฮะผมเป็นว่างานนี้นักเตะของเรานะฮะแข้งไทยในศึกเจลีกแต่ละคนนั้นเงินเดือนก็ไม่ธรรมดากันจริงครับสุดยอดจริงนะฮะโอ้โหงานนี้ เราข่าวต่อมากันดีก่อนครับ โค้ชเตี้ยเชื่อมั่นศักยภาพชลบุรีลุ้นตั๋ว เอ ซี แอล โดยการนี้ความเคลื่อนไหวของทัพฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี นะฮะภายใต้การคุมทีมของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ หลังจากทำผลงานในช่วงออกสตาร์ทสี่นัดแรกในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ เก็บไปทั้งหมด หก คะแนนจากการชนะ สอง นัด แพ้ สอง นัดรั้งที่ เก้า ของตารางคะแนนล่าสุดกุนซือวัย ห้าสิบสอง ปีคนนี้ได้ออกมาเปิดเผยความพร้อมของทีมกับสื่อมาว่าตอนนี้ความพร้อมของทีมตนนั้นถือว่าโอเคครับ โปรแกรมการซ้อมของเราเข้มข้นขึ้นในช่วง สี่ สัปดาห์สุดท้ายและเราน่าจะพร้อมสำหรับเกมวันที่ สิบสอง กันยายนนี้โดยเป้าหมายชลบุรีนะผมแน่นอนเราแอบหวังที่จะเป็นหนึ่งในสี่ทีมที่ได้ไปเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าหมายศักยภาพของทีมยังเป็นรองทีมใหญ่รวมถึงทีมม้ามืดทีมอื่นๆอีกมากมาย อย่างไรก็ตามนะผมที่ผ่านมาเรามีจุดเด่นเรื่องการเล่นในบ้านของเราก็ต้องพยายามรักษาจุดเด่นตรงนี้ ส่วนทีมเยือนนั้นเราต้องปรับปรุงนิดหน่อยนะฮะเราไม่ได้มีงบประมาณที่สูงมากแต่เราจะใช้ในการทำงานหนักเป็นตัวทดแทนซึ่งนโยบายหลักของทางชลบุรีก็คือการผลักดันเด็กๆในแคดมี่ซึ่งเยาวชนของเรานั้นก็ต่างมีความสามารถเยอะนะแน่นอนว่าหน้าที่ของผมคือการสานต่อพัฒนาเด็กเหล่านี้ซึ่งมันตรงกับแนวทางของผมอยู่แล้วและเด็กจากอะคาเดมี่ถ้าเราปั้นเขาดีๆเราก็สามารถยืนระยะได้ถึง เจ็ดถึงแปด ปีอย่างน้อยๆนะฮะซึ่งเราก็ต้องผสมผสานสิ่งเหล่านี้ที่มีอยู่ในมือของเราให้ลงตัวซึ่งเฮดโค้ชฉลามชลคนนี้นะครับผมได้กล่าวปิดท้ายไว้นะฮะสำหรับชลบุรี เอฟ ซี จะมีคิวลงทำศึกไทยรัฐบิ๊กไฟท์ปรีซีซั่นในวันพฤหัสบดีที่ สาม กันยายนบุกเยือน บี จี ปทุมยูไนเต็ดหลังจากนั้นจะไปเยือน เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดในวันที่ หก กันยายนก่อนจะลงทำศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ ห้า นะฮะเปิดบ้านรับมือตราด เอฟ ซี ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายนตามลำดับนั่นเองเอานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ โค้ชเตี้ยก็ยังเชื่อมั่นในลูกทีมอยู่นั่นเองครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าทางชลบุรี เอฟ ซี นั้นจะทำอย่างไรกันต่อไปนะฮะเราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ชาชาคึกลงสนามกับทางเชียงรายทันทีคาดฟิตทันเกมพบประจวบวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ หลังจากที่ทางสิงห์เชียงรายเต็ดแชมป์เก่าไทยลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้า ทำการเปิดตัวแจ็คสันโคเอนโยชาชาดาวยิงชาวบราซิลวัย สามสิบสี่ ปีอย่างเป็นทางการไปหมาดๆนะฮะโดยเจ้าตัวพร้อมลงสนามทันทีในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ ห้า ในเกมเปิดบ้านพบกับทาง บี จี ประจวบ เอฟ ซี ในวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายนนี้ ล่าสุดทางเจ้าของเบอร์เสื้อหมายเลข ห้าสิบ นะฮะแห่งชินกวางโซมหาภัยนะผมได้ลงฝึกซ้อมกับต้นสังกัดใหม่ทันทีเพื่อเรียกความฟิตในช่วงอีกประมาณ สาม สัปดาห์ก่อนที่ไทยลีกจะกลับมารีสตาร์ทรวมไปถึงในรายของบิลโรซิมากองหน้าร่างยักษ์ตัวเก่งของทีมที่เดินทางมาถึงประเทศไทยพร้อมกับเพื่อนร่วมชาติอย่าง ชาชานะฮะลงวิ่งเพื่อเรียกความฟิตเช่นกัน ทั้งนี้การที่ชาชาและก็บิลโรซิมานั้นลงมาพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมทำให้ปัจจุบันยอดทีมจากเหนือสุดจากแดนสยามได้ลงฝึกซ้อมแบบ full team เป็นครั้งแรก โดยเหล่าบรรดาแกนหลักที่ลงซ้อมกันก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาที่สลัดอาการบาดเจ็บลงไปซ้อมก่อนหน้านี้พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลกองกลางกัปตันทีมที่ร่างกายฟิตเต็มถังศิวกรเจียตกุล อียองแรสุริยาสิงห์มุ้ยชินภัทรลีอ้อ และก็สนุการถิ่นจอมนะฮะเป็นต้นนั่นเองสำหรับสิงห์เชียงรายเต็ดนั้นออกสตาร์ทไป สี่ นัดมีทั้งหมด ห้า คะแนนรั้งอันดับที่ สิบ ของตารางคะแนนโดยโปรแกรมไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ ห้า นั้นมีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือน พี ที ประจวบ เอฟ ซี ในวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายนนี้ที่สนามสิงห์สเตเดียมเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับอ่าแล้วผมใครเป็นแฟนพวกเขานะฮะก็ตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้งานนี้สนุกอย่างแน่นอนครับก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะฮะทีมของกวางโซใครเป็นแฟนพวกเขา เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สำเภาพยองคว้าตัวอดีตแข้งสปอร์ติ้งบาก้ามาเสริมแนวรับ โดยกันนี้สำเภาพยองไทยยูเนียนสมุทรสาคร เอฟ ซี นะฮะที่กำลังเตรียมทีมในการกลับมาสู้ศึกไทยลีกสองในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้เริ่มมีความเคลื่อนไหวในการเสริมทัพกับแข้งใหม่แล้ว โดยงานนี้ล่าสุดไทยยูเนียนสมุทรสาคร เอฟ ซี นะฮะเปิดตัว มัคควันเกิดอนันต์มิดฟิลด์วัย ยี่สิบสาม ปีเข้ามาช่วยในแนวรับโดยถือเป็นการเสริมทัพรายที่สองของทางสำเภาพยองนั่นเอง โดยงานนี้เจ้ากานะผมมัคควันเกิดอนันต์คนนี้เริ่มต้นจากการเป็นนักเตะเยาวชนของอะคาเดมี่ของบางกอกกลาส เอฟ ซี และถูกคัดเลือกเป็นหนึ่งในสี่นักกีฬาเยาวชนที่ถูกส่งไปฝึกลูกหนังนะฮะที่ประเทศเยอรมันกับทางสโมสรเลเวอร์คูเซ่นซึ่งเจ้าตัวนั้น ไปเล่นอาชีพกับทางสโมสรสปอร์ติ้งบราก้ายอดทีมจากลีกโปรตุเกสเป็นเวลาสามปีมาแล้ว จากนั้นกลับมาเล่นกับฟุตบอลไทยลีกนะฮะเริ่มจากราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี อุบล ยู เอ็ม ซี และก็ เอ็ม โอ เอฟ ศุลกากรยูไนเต็ด โดยเจ้าตัวได้กล่าวถึงความรู้สึกหลังร่วมย้ายทีมกับสำเภาพยองมาว่าผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยครับที่ได้กลับมาเล่นฟุตบอลกันอีกครั้งหลังจากช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาห่างเกมมากกว่า สี่ เดือนซึ่งผมก็พร้อมพิสูจน์ตนเองพร้อมที่จะทำหน้าที่ของตนเองให้ดีต่อหน้าแฟนบอลสำเภาพยองกันทุกคนครับ โดยการมาเล่นฟุตบอลที่สมุทรสาครถือเป็นการภาคภูมิใจของผมอีกด้วย เนื่องจากคุณย่าของผมและก็พ่อของผมเป็นคนสมุทรสาครนะฮะ และเคยทำงานที่นี่ การตัดสินใจในการย้ายมาร่วมทีมในครั้งนี้ได้ณภัทร จารุพัฒน์ภักดีที่เป็นเพื่อนกันมา และก็เล่นฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว เล่าถึงความน่ารักและก็ความอบอุ่นของแฟนสำเภาพยอง ผมนั้นจึงตัดสินใจโดยทันที ฝากแฟนคลับทุกคนนะฮะ ติดตามผลงานและก็ทีมของเราด้วยนะครับ โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมไทยยูเนียนนะฮะ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแพร่ยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายนนี้ เริ่มแข่งขันกันเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ สนามกีฬากลางจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองอ่านะผมเป็นว่างานนี้สำเภาพยองนะฮะ ก็คว้าแข้งสปอร์ติ้งบราก้านะผม นักเตะนอกมาเสริมแนวรับนะฮะ แต่ว่าเป็นสัญชาติไทยนั่นเอง ก็ต้องมาดูกันต่อไปก็แล้วกัน และนี่ก็เป็นทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ